Stroke หรือโรคหลอดเลือดสมองมีช่วงเวลาสำคัญในการรักษาให้หายได้ค่ะ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะเส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองแตกหรือเส้นเลือดในสมองตันมักจะมีอาการอัมพฤกษ์หรืออัมพาตนอกจากปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วยังมีปัญหาในส่วนอื่นๆทั้งการพูดการสื่อสารระบบการทำงานบางส่วนของร่างกายและจิตใจ การดูแลผู้ป่วย Stroke ในระยะต่างๆหลังจากทำการรักษาโดยแพทย์แล้วร่างกายและความสามารถของผู้ป่วยจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นโดยสามารถแบ่งระยะอาการของผู้ป่วยได้เป็น3ระยะใหญ่ๆโดยแต่ละระยะก็จะมีวิธีในการฟื้นฟูและรับมือที่แตกต่างกันไปดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ระยะเฉียบพลันช่วง 1-2 อาทิตย์หลังจากเกิดภาวะ Stroke ในช่วงนี้ผู้ป่วยจะยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มักจะนอนเฉยๆอยู่บนเตียงในส่วนการดูแลเนื่องจากชีวิตผู้ป่วยส่วนใหญ่จะอยู่บนเตียงและไม่ค่อยได้ขยับร่างกายระยะนี้จะมุ่งเน้นไปที่การป้องกันและลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ 2. ระยะฟื้นตัวช่วง 3-6 เดือนหลังจากเกิดภาวะ Stroke ผู้ป่วยจะเริ่มขยับร่างกายได้พัฒนาการพูดคุยการเคลื่อนไหวและการรับรู้ต่างๆในช่วงนี้ผู้ป่วยจะฟื้นตัวรวดเร็วมากค่ะจึงนับว่าเป็นเวลาทองหรือ Golden Period ในการที่จะเร่งฟื้นฟูความสามารถต่างๆค่ะ ในส่วนของการดูแลเนื่องจากเป็นช่วงที่ฟื้นฟูได้ไวช่วงนี้การดูแลจะเน้นไปที่การกระตุ้นให้เซลล์สมองกลับมาทำงานและสามารถสั่งให้ร่างกายที่ผิดปกติกลับมาทำงานได้ใหม่โดยเน้นการทำกายภาพบำบัดควบคู่ไปกับการรักษาฟื้นฟูโดยแพทย์และการใช้ยาและวิตามินช่วยค่ะ 3. ระยะทรงตัวช่วง 6 เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่เกิดภาวะ Stroke จะเป็นช่วงที่การฟื้นฟูและพัฒนาการของผู้ป่วยเริ่มคงที่การพัฒนาจะเป็นไปอย่างช้าๆสำหรับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาและฟื้นฟูตั้งแต่ 3-6 เดือนแรกมีโอกาสสูงที่อาการบกพร่องต่างๆจะเป็นเช่นนั้นไปตลอดในส่วนของการดูแลแม้ช่วงนี้จะพัฒนาได้น้อยแต่ผู้ดูแลจำเป็นต้องทำการบำบัดดูแลอย่างต่อเนื่องไม่ขาดค่ะเพื่อให้อาการบกพร่องต่างๆไม่แย่ลงไปกว่าเดิมหรือเป็นเพิ่มมากขึ้น ผู้ป่วย Stroke สามารถดีขึ้นและหายได้ ขึ้นอยู่กับความมากน้อยของอาการและการฟื้นฟูในแต่ละระยะรวมทั้งการรับมือกับปัญหาต่างๆอย่างถูกวิธีถ้าผู้ดูแลสามารถฟื้นฟูได้อย่างถูกต้องผู้ป่วยมีกำลังใจและให้ความร่วมมือดีโอกาสที่ความสามารถต่างๆของผู้ป่วยจะกลับมานั้นก็มีสูงค่ะ เอินเวย์เน้นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดจากต้นเหตุ คัดเลือกต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี ดูแลสุขภาพหลอดเลือดของคนไทยมากว่า 18 ปี เน้นการลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม HDL ลด LDL สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น เพิ่มและลดคอเลสเตอรอลให้ถูกจุด หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399